สวัสดีครับผม วิดีโอนี้นะครับผมทำมาเพื่อแนะนำนะครับ คอร์สตัวใหม่ที่ผมสร้างขึ้นมานะครับสำหรับคนที่ต้องการจะเทรดเทคนิคอลนะครับ แล้วไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงดีอ่ะคนเพิ่งจะเทรดใหม่แล้ว ไม่รู้จะไปทางไหนดีอะไรเงี้ยนะครับ แต่อยากเป็นเทรดเดอร์จังเลย เห็นเขาทำเงินได้กันดีจังเลยอะไรเงี้ยนะครับ หรือว่าเป็นอาชีพที่สามารถมาเสริมได้ไม่ต้องใช้เวลามาก ควบคุมเวลาได้เทรดอยู่กับตัวเองไม่ต้องไปยุ่งกับใครอะไรเงี้ยนะครับ หรือคนที่แบบว่ายังเข้ามาตลาดได้ไม่นานนะครับ ยังหาทางของตัวเองไม่เจอว่าเออเราเราจะเทรดยังไงดีเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็กลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่มคนที่เข้ามาเทรดแล้วเนี่ย ยังขาดทุนอยู่ทำยังไงก็ไม่กำไรสักทีอ่ะคอร์สนี้ครับมีคำตอบ ผมคอร์สนี้นะครับ ผมทำมา เพราะว่าจากการที่ผมเนี่ยเทรดมานานสมควรแล้วนะครับ เจ็ดแปด ปีนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็สามารถทำกำไรจากการเทรดได้อย่างสม่ำเสมอนะครับ ก็เลยอยากรวบรวมความรู้ทั้งหมด วิธีการทั้งหมดของผมเนี่ยนะครับ เอามาใส่ลงไว้ในคอร์สนี้ เพื่อให้สามารถเรียนรู้ทีเดียวจบเลย ตั้งแต่เริ่มทำความเข้าใจจนถึงนู่นเลยครับ สามารถสร้างระบบเองได้เลยนะครับ โดยคอร์สตรงนี้นะครับ ผมทำขึ้นมาเนี่ยแบ่งเนื้อหาเป็นห้าส่วนนะครับหนึ่งก็คือส่วนที่เรียกว่าความรู้ทั่วไปแล้วนะครับ เป็นแบบภาพรวมนะครับว่าเนี่ยตอนนี้เรามีสินค้าอะไรบ้างนะที่สามารถเทรดได้นะครับ บางคนอาจจะรู้จักแค่หุ้นอะไรเงี้ยครับอ่าเราอาจจะมีแบบมีค่าเงินมีอ่าพวกสินค้าโภคภัณฑ์ต่างๆอะไรเงี้ยนะครับ ก็แล้วก็ไอสินค้าพวกนี้เนี่ยจะเอาไปเทรดยังไงอ่าเทรดผ่านช่องทางไหนบ้างเนี่ยอ่าใช้โปรแกรมอะไรอะไรเงี้ยครับ แล้วก็จะพูดถึงว่ากลไกตลาดของกลของราคาเนี่ยครับ ราคากลไกของราคาเนี่ย มันเคลื่อนไหวกันยังไง มันมีอะไรบ้างที่มันมามาผลักดันนะครับ ถ้าเราเข้าใจตรงนี้นะครับ แค่เรื่องตรงกลไกราคานะครับ หลายๆ คนก็สามารถเอาไปเทรดแล้วทำกำไรได้มากมายแล้วอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าผมก็จะลงลึกลงไปอีกนะครับว่าถ้าเราจะเข้ามาทำกำไรจากจากการเคลื่อนไหวของราคาแบบนี้นะครับ มันจะต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะครับ โดยผมก็พูดออกไปเป็น part ๆนะครับ โดย part ที่สองนะครับผมก็จะบอกเกี่ยวกับองค์ประกอบแรกนะครับ ก็คือวิธีการและเงื่อนเอ่อแล้วก็เครื่องมือต่างๆนะครับ ขั้นแรกเนี่ยเราใช้โปรแกรมมาดูกราฟเทรดถูกไหมครับ เราก็ต้องเข้าใจเกี่ยวกับราคาก่อนนะครับ ว่ากราฟราคามีเป็นยังไงบ้างมีอะไรบ้างนะครับ ความหมายของ แต่ละกราฟราคาที่มันบอกเรามันบอกอะไรบ้างนะครับ แล้วเราเอาสามารถเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะครับ ต่อมาเนี่ยก็จะบอกเกี่ยวกับพฤติกรรมของราคานะครับ ว่าถ้าเราจับพฤติกรรมตรงนี้ได้เนี่ยราคาจะวิ่งไปต่อเราจับพฤติกรรมตรงนี้ได้ ราคาจะพักตัวอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็อาจจะแนะนำเกี่ยวกับทฤษฎีต่างๆ ที่เกี่ยวกับราคานะครับ เพื่อให้เราทำเกิดความเข้าใจมากขึ้นว่า อ๋อ เนี่ยราคามันจะเดินแบบนี้เป็นปกติอะไรเงี้ยนะครับ อ่า พอรู้จักเกี่ยวกับตัวราคาแล้วเนี่ย เราก็จะมารู้จักเกี่ยวกับแนวโน้มราคานะครับ อ่า ที่ในภาษาอังกฤษเรียกว่าเทรนนะครับ <laughs> ก็ตัวแนวโน้มราคาเนี่ยนะครับ มันมันก็จะมีชนิดต่างๆนะครับ ขึ้นลงอะไรเงี้ยนะครับ เราจะรู้ได้ไงครับ เดี๋ยวมันจะขึ้น เราจะรู้ได้ไง เดี๋ยวมันจะลงนะครับ มีอะไรบ้างที่สามารถช่วยดูช่วยบอกได้ว่า ตอนนี้ขึ้นขึ้นแล้ว ตอนนี้ลงแล้ว ตอนนี้ขึ้นมาใกล้จะจบแล้ว มีสิทธิ์ที่จะ sideway แล้วอะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็จะบอกตรงใน part ของแนวโน้มราคานี้หมดเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยผมก็จะพูดถึงเครื่องมือครับ indicator ต่างๆ มากมายที่โหมันมีอยู่ในตลาดตอนนี้ ซึ่งก็หลายๆ คนก็ไม่รู้ว่าเครื่องมือนี้ใช้ยังไงนั้นใช้ยังไงอะไรเงี้ยนะครับ ผมก็จะหยิบมาเป็นตัวๆเลย มาบอกว่าเครื่องมือตัวนี้เนี่ยนะครับ อย่างเช่นอ่าเส้นค่าเฉลี่ยอ่าเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยสามารถเอามาดูพฤติกรรมราคาได้ยังไง เอามาช่วยในการยืนยันการเกิดเทรนแล้วการเกิดแนวโน้มราคาแล้วเนี่ยได้ยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับ ก็จะแนะนำไปเป็นตัวๆเลยนะครับ ตัวที่แบบสำคัญสำคัญช่วยดูได้ง่าย ๆทำความเข้าใจได้ง่ายๆเงี้ยนะครับอ่าเสร็จปุ๊บพอเรารู้จักเกี่ยวกับราคา รู้จักเกี่ยวกับวิธีการ รู้จักเกี่ยวกับเครื่องมือต่างๆนะครับ เราก็จะพูดกันถึงเรื่องการจัดการเงินทุนนะครับ เพราะว่าการจัดการเงินทุนเนี่ย มันสามารถทำให้เราเนี่ยไม่แพ้ได้ทำให้เราเนี่ยไม่ขาดทุนจนเจ๊งไปเลยได้ สามารถทำให้เราอยู่ในตลาดได้ยาวนานตลอดไปได้ ข้อนี้ครับสำคัญ part นี้ครับสำคัญ ก็คือการจัดการเงินทุนนี่แหละ ถ้าเราจัดการเงินทุนดี รับรองครับไม่มีทางเจ๊ง ไม่ว่าจะใช้วิธีการอะไรก็ตามนะครับ ถ้าการจัดการเงินทุนไม่ดี วิธีดียังไงก็ตามนะครับ มันก็จะมีจุดอ่อน พอเล่นถึงจุดอ่อนตรงนั้น เจ๊งทุกรายครับ การจัดการเงินทุนตรงนี้ก็เลยสำคัญมากนะครับ ก็จะพูดอบอกตั้งแต่การวางแผนเลยครับว่าเราจะจัดการเงินทุนยังไงเพื่อให้ได้กำไรระยะยาว เพื่อให้มีกำไรกลับมาลงทุนเพิ่มลงทุนเพิ่มได้เรื่อยทำยังไง แล้วจะทำอย่างนั้นเนี่ยเราต้องเข้าใจเกี่ยวกับการใช้เลเวลเลทเกี่ยวกับการ ควบคุมขนาดการเทรดนะครับ ว่าการซื้อขายแต่ละครั้งเนี่ย ซื้อหุ้นครั้งนี้เราซื้อเท่าไหร่ดี มีเงินเท่านี้เราซื้อหุ้นครั้งละเท่าไหร่ดี การเทรดแล้วเอ่อ forex แล้วเทรดกี่หลอดกี่หลอดดีอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะบอกนี้หมดเพื่อให้เราสามารถเอาไปวางแผนกับตัวเองได้ครับว่าเรามีเงินทุนแบบนี้นะ เราอยากเทรดสินค้าแบบนี้แบบนี้แบบนี้แล้วจะ สามารถ มีกำไรในระยะยาวได้ยังไง สามารถทำให้หุ้นเนี่ยมันเติบโตมั่งคั่งในระยะยาวยังไง อย่างเงี้ยนะครับ part นี้เราจะพูดถึงตรงนั้นนะครับ ต่อไปนะครับ part สี่นะครับ เราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับ แผนแล้วนะครับ แผนการเทรดกลยุทธ์นะครับ ว่าเราจะกำหนดกลยุทธ์อะไร อย่างเช่นพวก trend following momentum อะไรเงี้ยนะครับ swing trade จริงๆก็มีกลยุทธ์มากมายกว่านี้อีกนะ เทรดตามข่าวทำยังไง อะไรแบบนี้นะครับ พอกำหนดกลยุทธ์เรียบร้อยครับว่าช่วงนี้ ให้มันเหมาะสมกับช่วงสภาพตลาด ของแต่ละสินค้านั้นๆอะไรเงี้ยนะครับ เราก็กำหนดเรียบร้อยนะครับ เลือกสินค้าเรียบร้อยกำหนดกลยุทธ์เรียบร้อย เราก็จะกำหนดว่า ถ้าเราจะเล่นแบบนี้วิธีการเข้าออกเราจะ ทำยังไง เราจะใช้เครื่องมือไหน นะครับ แล้วก็กำหนดจุดเข้าจุดออกเนี่ยต้องทำยังไง เรียบร้อย การพัฒนา ในการฝีมือในการเทรดตรงนี้นะครับ ก็ยิ่งสำคัญ ต่อไปจากการกำหนดแผนนะครับ เพราะฉะนั้น ผมก็เลยจะพูดถึงเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันอีกเรื่องก็คือการจดบันทึกแล้วก็เอาผลวิเคราะห์ผลนะครับ ผลการเทรดเอามาปรับปรุง ใหม่ เอามา ทำให้ วิธีการเทรดเรามันดีขึ้นนะครับ ก็จะพูดถึงตรงนี้ นะครับ ถ้าตามทำตามแผนได้ ตามทำตามแผนที่เรากำหนดได้แล้วทดสอบ มากพอจนมั่นใจนะครับ รับรองครับไม่มีทางขาดทุนนะครับ แล้วก็ใน part สุดท้ายนะครับจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องจิตวิทยานะครับ เรื่อง mindset ของเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จนะครับ เขาคิดกันยังไงนะครับ ว่า เอามาแปลความนะครับ แล้วก็ บอกถึงว่าความจริงของตลาดนะครับ ที่ เรายังเข้าใจผิดอยู่อ่ะ คนหลายคนยังเข้าใจผิดอะไรเงี้ยนะครับ ว่ามันเป็นยังไง นะครับ ถ้าเราเข้าใจมันจริงๆแล้ว เราจะ ง่ายมากเลยตัวตัวเบาเลย วิธีคิดง่ายๆทำง่ายๆนะครับ ก็จะสามารถทำอะไรได้อย่างเสมอสม่ำเสมอแน่นอนเงี้ยนะครับ แล้วก็ จะมีวิธีการนะครับกำหนดแบบฝึกหัด ในการฝึกเทรดนะครับ อาจจะ ใช้ เครื่องมือระบบเทรด ของผมก่อนเพื่อเอาไปฝึกเทรด แบบง่ายๆนะครับ แล้วแล้ว ก็ฝึกฝนพัฒนาเก็บข้อมูลเอามาสร้างแบบไหนของตัวเองสร้างระบบเทรดของตัวเอง เพื่อ เพื่อให้มันทำกำไรสำหรับตัวเราเองเนี่ยได้อย่างเหมาะสมที่สุดนี้นะครับ ถ้าทำได้แค่นี้ ผมเชื่อว่าใครใครเทรดก็ทำกำไรได้ทั้งนั้นนะครับใครเรียนรู้ใครลงมือทำตรงนี้ได้กำไรแน่นอนนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยผมจะมีตัวอย่างของระบบเทรดที่ ที่ผม ได้ใช้แล้วก็ได้ทำมาดูนะครับ ให้เอามาให้ได้ฝึกได้ดูเป็นตัวอย่างกันนะครับ โอเค เนื้อหานะครับทั้งห้า part ก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับถ้าเกิด ใครสนใจนะครับ ที่จะลงเรียนนะครับผมก็ บอกวิธีการลงเรียน ให้นะครับว่า วิธีลงเรียนก็ง่ายๆครับแอดไลน์ ไอ ดี เนี่ยนะครับ อามีบ้าเนี่ยนะครับลงไป แล้วก็ทักผมมาครับบอกว่าสนใจลงเรียน ตัว Technical Class นะครับ แล้วก็โอนเงินค่าเรียนนะครับมา ที่บัญชีนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อย ส่งหลักฐานการโอนนะครับ ชื่อแล้วก็ Facebook นะครับมาที่ ไลน์ อ่า อันนี้นะครับ อามีบ้าเนี่ยนะครับ แล้วก็ แค่นั้นนะครับ อ่า วิธีการเรียนของเราก็คือผม สร้างกลุ่ม Facebook ไว้ให้ครับ แล้วก็มีผมก็จะใส่ บทเรียนตรงนั้นไว้หมดเลยนะครับสามารถเข้าไปเรียนได้ ตลอด แล้วก็เวลาไหนก็ได้นะครับเรียน เมื่อไหร่ก็ได้ เรียน ที่ไหนก็ได้ เรียนได้จน ซ้ำได้จน Facebook เจ๊งไปเลยนะครับนะ แล้วก็ มีสามารถถามตอบได้ในกลุ่มผมจะเข้าไปตอบทุกคำถามนะครับ ในกลุ่ม ที่เรียนนะครับถ้าสงสัยตรงไหนโพสต์ถามลงไปในกลุ่มได้เลย นะครับ ประมาณนี้นะครับถ้าอยากเรียนได้เลยนะครับซึ่งผมกำหนดไว้ที่ราคา สี่พันเก้าร้อย นะครับคอร์สนี้ คุ้มมากๆเป็น เป็นการรวมความรู้ หลายๆอย่างนะครับเกี่ยวกับเทคนิคนะครับ เป็นหลักเป็นการเป็นขั้นเป็นตอนจนสามารถสร้างระบบไปเทรดเองได้ ปกติถ้าเรียนคอร์สแบบนี้นะครับ ผมเรียนมาหลายคอร์สแล้วมีคอร์สเป็นหมื่นก็มีนะครับ คอร์สหลายหมื่นก็มี เคยเรียนแพงสุดถึงแปดหมื่นเลยทีเดียวนะครับ ข้อมูลยังไม่ได้ขนาดนี้เลยนะครับ เพราะอันนี้ผมรวบรวมความรู้ของผมทั้งหมดลงมานะครับ ให้ในราคาแค่ สี่พันเก้าร้อย นะครับ แต่ว่าถ้าผมให้เงื่อนไขพิเศษนะครับ ถ้าใครนะครับ จองเรียนตั้งแต่วันนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบ มิถุนายนห้าเก้านะครับ จนถึงวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนห้าเก้าเนี่ยนะครับ ผมให้ราคาพิเศษนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นเงื่อนไขเดียวกับกลุ่มที่เคยเรียนกับผมมาแล้ว ผมก็จะให้ราคาเท่านี้นะครับ เคยเรียนมาแล้วผมให้ หนึ่งพันห้าร้อย เองละแล้วก็ถ้าเกิดจองภายในสัปดาห์เดียวเนี่ยนะครับ ผมให้ราคานี้นะครับ แล้วก็คอร์สนี้นะครับ จะเริ่มเปิดให้เรียนวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนะครับ ห้าเก้า ถ้าใครจองก่อนได้ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ แล้วราคาพิเศษสองนะครับ ถ้าเกิดใครไม่ทันจริงๆ เพิ่งมารู้เรื่องไม่ทันจริง ได้มาจองก่อน เอ่อ ได้มาจองตั้ง เอ่อ ได้ลงเรียนนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึงวันที่ สาม กรกฎาคมนะครับ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนถึง สาม กรกฎาคมนะครับ ผมให้ราคา สองพันเก้าร้อย นะครับ หลังจากนั้น สี่พันเก้าร้อย นะครับ ไม่มีเงื่อนไขอื่นอีกแล้วนะครับ ราคานี้เท่านั้นนะครับ โอเค ถ้าใครมีคำถามสนใจยังไงนะครับ ก็คอมเมนต์มาได้ หรือแอดไลน์มาถามได้ มาคุยได้ เข้าไปที่เฟซเพจเรียนแบบหมีหมีนะครับ ก็ได้นะครับ เข้าไปคุยไปถามตรงนั้นก็ได้ โอเค ถ้ายังไง ถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อมาแล้วกันครับ ขอบคุณมากครับ โชคดี ขอให้รวยๆทุกคนครับ สวัสดีครับ